สวัสดีจ้าทุกคน ผลไม้ป่าออกอีกแล้ว นี่คือ บักหวด มักอะไรเขาเรียกมักหวดบ่สีหวดแหละป้ายาเรียกสีหวด หน่วยสีหวด ลูกสีหวดอะไรอย่างนี้แหละเนาะ เขายังไม่สุก มาดูมาแงนๆดูอันไหนมีสุกพอกินได้ไหมแต่ว่าต้นเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่ามันฝาด มันสุกมันก็ฝาด ก็ไม่เข้าใจคือกันทำไมมันฝาด บางต้นก็พอกินได้แต่ต้นนี้นะกินไม่ได้เลยแต่ปีนี้ก็ลูกน้อยๆด้วยเนาะ ลูกค่อนข้างน้อย ทุกปีอะลูกใหญ่ใหญ่ลูกแบบเป็นพวงเลย ปีนี้ก็เป็นพวงแต่ว่าลูกน้อยๆทำไมลูกน้อยก็ไม่รู้ ไม่สมบูรณ์บ่แต่ปีนี้ดกกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีเป็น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 เกาะเป็นเกาะ เออเขาก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนของเขาแต่ปีเนี้ย ดกแทบทุกกิ่งเลย ฟิวมานี่แต่ว่า ต้นนี้กินไม่ได้นะจ๊ะทุกคนมันฟาด <laughs> อยากจะบอกว่ามันฝาดมากต้นนี้น่ะ สุกจนร่วงก็กินไม่ได้ แต่ป้ายาเคยไปเก็บอยู่ในป่า ต้นไหนที่นกกินเยอะๆอ่ะนั่นน่ะ คนกินได้ เนี่ย ฝาด ฝาดมากทุกคนฝาดจริงๆไม่ใช่ฝาดเล่นๆ อยากจะกินได้ไปเห็นอยู่ในสวนไอ้ในสวนในป่าน่ะโอ้ เนื้อก็หลายแต่อันเนี้ยเนื้อไม่ค่อยมีแถมฝาดอีกแต่เวลาสุกเด้อทุกคนก็จะเป็นพุ่ม สุกดำปุ้ยคือลูกหว้านี่แหละแต่อันนี้ไม่ใช่ลูกหว้านะจ๊ะทุกคนลูกชีหวดเออใครเรียกอะไรยังไงก็ไม่รู้หรอกแต่ป้ายาเรียกลูกชีหวด หน่วยชีหวด เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรกัน ตากล้องเรียกอะไรอันนี้ มักหวด ภาษาตากล้องบอกเรียกหมากหวด ของป้ายาเรียกหน่วยชีหวด จะมีหน่วยชีหวดหน่วยหว้าเนาะที่คล้ายๆกัน ลูกหว้าลูกชีหวดแล้วก็ พอเก็บออกมาอย่างนี้ก็จะ เหมือนลูกเกดแต่ลูกเกดเขาจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมอ่าแต่พูดถึงความใหญ่ของเขาอะนะเนาะก็จะมีลูกหว้าแต่ลูกหว้าบางลูกอ่ะเป็นที่เขาปลูกกินอ่ะก็นั่นลูกใหญ่ๆเนาะอันนั้นเป็นลูกลูกหว้าพันธุ์ผสม แต่ถ้าเป็นลูกหว้าธรรมชาติบ้านเราก็จะลูกประมาณนี้แหละ แต่แต่ป้ายาเรียกลูกหว้าลูกแหวเออก็จะมีประมาณนี้ลูกหว้าลูกแหวไว้แล้วก็อันนี้ลูกหวดชีหวดอืมลูกหว้าลูกแหวลูกหวด แล้วลูกอะไรอีกไม่ลูกอะไรอีก ลูกอะไร ลูกหาดเออเนี่ยชื่อเขาก็จะคล้ายๆกันเนาะลูกหวดลูกหาด ลูกหว้าลูกแหวนี่เอออย่างงี้แหละ บางทีก็จำสับสนคือกันเด้ แต่อ่าลูกหวดไอ้ลูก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 มหาดนั่นน่ะไม่มีแล้วเนาะต้นหายากไม่มีจริงๆแล้วแถวนี้ แต่ว่าแต่แถวนี้แล้วแถวบ้านป้ายาก็ไม่มีแต่ก่อนหลายๆหน่วยสีเหลืองๆลูกเหลืองๆอ่ะแล้วก็ข้างในเป็นสีส้มๆอ่ะโอ้แซ่บอันนั้นแซ่บ หวาน แต่ต้องรอให้เขาหล่นลงมาแล้วแตกใส่กระดินแบบเป๊ะอย่างเงี้ยเออนั่นน่ะอร่อยหวานแต่ถ้าเก็บ สุกๆอยู่บนต้นมากินน่ะส้มส้มมาก ส้ม อืม อืมดกทุกคนบอกได้เลยว่าดกมาก ปีนี้ดกกว่าทุกปีนี่กิ่งนี่เตรียมจะสุกแล้วเห็นไหมนี่ จะสุกแล้วจ้าเอ้ยมีรอยนกกินด้วยนกกินได้เหรอ อันนี้ก็จะเข้าที่แล้วเห็นไหม เริ่มแล้ว แต่ก็ยังกินไม่ได้ ยังฝาดอยู่ เดี๋ยวป้ายาลองกินให้ดูเม็ดหนึ่งอะ อ๋อฝาด ดกดก ดกไหมทุกคนดกไหม แม่ถ้าเป็นลูกองุ่นเนาะ <laughs> ลูกคล้ายๆองุ่นเลย แต่ไม่ต้องเป็นลูกองุ่นหรอกลูกหวานนี่ก็โหสุดยอดแล้ว ถ้าดกขนาดนี้เนาะ เปิ้นมีแต่ลูกบักหวดนี่แหละ ที่หวดเรา ผลไม้ป่าธรรมชาติวน มันจบมาอีกแล้ว ก็ลูกหวด ลูกผลไม้ป่าเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นผลไม้ป่าเริ่มออกแล้วก็จะเป็นโอ้ยโดนไม้อีกแล้วดังแคบอีกแล้ว จะเป็นลูกหวดแล้วก็มีลูก หัวแมงวันหัวแมงวันเขาเรียกลูกอะไรกันก็ไม่รู้ทุกคนเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้งวงไซอะไรนั่นแหละเนาะแต่ป้ายาเรียกหัวแมงวัน ก็จะมีพวกรุ่นนี้แหละที่ได้กินแล้วก็ลูกข่อยอืมลูกข่อยนะบ่แม่นลูกเจ้าอืม นั่นน่ะก็แซ่บเนาะลูกข่อยนั่นน่ะ ย้อนหลังผลไม้ ป่าธรรมชาติเราเนาะ ที่ไม่ต้องปลูก ออกเกิดเอง เยอะแยะในป่า แถวไหนมีป่าก็จะเยอะหน่อยแต่ว่าหรือว่าเขาจะเกิดเป็นบางพื้นที่ก็ไม่รู้ โอ้ยจะจะคุยอะไรก็ทุกคนดอกอืม โอเค ไม่มีเรื่องคุยก็แค่นี้แหละจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้าขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้าไปแล้วไปเลือกหาอันสุกคุณตัว <laughs> เลือกหาอันสุก โอ้ย ลูกนี้กำลังแดง